สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับเพื่อนๆ โดยปกติทุกวันหยุด ผมก็จะมีกิจวัตร ในช่วงเช้า ต่างๆ เมื่อทำกิจวัตรเสร็จก็จะ พาครอบครัวไป เที่ยวเล่นหรือไปทำธุระ ตามที่เราได้ อยากจะพาเขาไปอะไรเงี้ยครับ แต่เช้าวันนี้ก็ไม่มีกิจวัตรที่จะต้องพาพวกเขาไปไหน ผมก็เลย มานั่งซ้อมเทรด ซึ่งโดยปกติแล้วผมจะซ้อมแบบยาวๆหลายชั่วโมงเลย ซึ่งแรกๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่พอทำหลายวันต่อเนื่องเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็คือผมเหนื่อยสะสมแบบไม่รู้ตัว ซึ่งตรงเนี้ยส่งผลเสียต่อการเทรด แบบที่เราไม่คาดคิด การซ้อมมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็น เราจะเป็นนักกีฬาเนาะ หรือเราจะเป็นนักดนตรี หรือเราจะเป็น อะไรก็ตาม การซ้อมที่มาก เกินกว่าขีดจำกัดที่ร่างกายเราจะรับไหว การซ้อมที่มากเกินไปก็ส่งผลเสียได้เช่นกัน การซ้อมเทรดก็เช่นเดียวกัน ก็ส่งผลเสียได้ สิ่งที่ผมพบเลยหลังจากการที่ผม เทรด หรือว่าซ้อมเทรดเยอะๆเนี่ย ผลเสียที่อันแรกที่ผมเจอคือเรื่องของ สายตา ที่เราจ้องจอภาพนานเกินไป พอเราเลิกซ้อมเนี่ย เราไปมองภาพ ข้างนอก เราเดินเล่นอะไรเงี้ย ภาพจะเบลอๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นผลเสียข้อที่1ที่ผมเจอ แล้วก็อันที่2เนี่ย อันนี้สำคัญมากเลย ก็คือเป็นความเครียดขณะที่เราซ้อม เยอะๆเนี่ย ยิ่งบางทีเนี่ย ถ้าเราซ้อมเยอะ แล้วไปเจอช่วงที่มันเกิด drawdown การแพ้ต่อเนื่องสะสมในการซ้อม แล้วเราเกิดความเหนื่อยพอดี แล้วเราก็พัก พอถึงวันที่เราจะเทรดอะครับ ความเครียดตรงเนี้ย ยังไม่เคลียร์นะ ยังอยู่ เพราะว่าการซ้อมตรงเนี้ย มันส่งผลให้เราเนี่ย แบบ จดจ้องอยู่กับกราฟใช่ไหม ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันส่งผลเสียต่อการเทรดได้อย่างมากเลย เพราะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ แล้วก็ความเครียด ที่ยังสะสมอยู่ในตัวเรา ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยจัดตารางการซ้อมใหม่ โดยซ้อมเพียงวันละ10ไม้หรือว่า10ออเดอร์ก็พอ และทั้งหมดเนี่ยจะใช้เวลาในการซ้อมไม่เกิน2ชั่วโมงต่อวัน และในการซ้อมเนี่ยผมจะมีการจดบันทึก Trade Journal เหมือนการเทรดจริงไปด้วยเลย นะครับ ซึ่ง ผมต้องบอกว่าผลที่ได้รับตามมาเนี่ย มันค่อนข้างดีเลยก็คืออย่างแรกเลยสายตา เราไม่ล้าจนเกินไป เรามี มันภาพมันจะไม่เบลออะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ สิ่งที่ตามมาอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของความเครียดนะลดลงอันนี้ดีเลยเพราะว่า พอความเครียดเราลดลงอะครับมันส่งผลให้ ผมพร้อมเทรดมากขึ้นเมื่อถึงช่วงเวลาที่ตลาดเปิดทำการ เพื่อนๆ คนไหนที่พบว่าตัวเองมีสภาวะคล้ายๆผม ที่เล่ามาเนี่ย ก็ลองนำวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซ้อม มากเกินไปเราซ้อมให้อยู่ในกรอบของความพอดี แล้วเสร็จแล้วเนี่ย มันเหมือนกับ เราก็ควบคู่กับการออกกำลังกายการนั่งสมาธิ แล้วก็ใช้ชีวิต ไปตามชีวิตประจำวันของเรา ให้มัน มีสิ่งต่างๆเนี่ย ประกอบเข้ามาพร้อมๆกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นความสุขจากการใช้ชีวิตในแต่ละวันหรือการเทรดและการซ้อมเทรด เมื่อเรา ประกอบ สิ่งต่างๆเหล่านี้เข้ามาได้อย่างสมบูรณ์แล้วครับ สภาวะจิตใจของเราอ่ะมันจะพร้อมเทรดมากขึ้น เมื่อสภาวะจิตใจของเราพร้อมเทรดมากขึ้น ผลการเทรดก็จะดีขึ้นตามไปด้วย ก็อยากลองให้เพื่อนๆลอง เอาไปปรับใช้กันดูครับ แล้วก็ซอฟต์แวร์ที่ผมใช้ในการซ้อมการเทรดที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ย เป็นซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Soft4FX Forex Simulator ซึ่งเราสามารถ ซ้อมครบ10ไม้แล้วเราสามารถที่จะเซฟเก็บไว้ นะครับ พอถึงวันพรุ่งนี้เราก็มาซ้อมต่อจากของเดิมไปอีก นะ ตรงนี้ครับก็จะเป็น สิ่งที่ช่วยให้เพื่อนๆเนี่ย สามารถที่จะ ใช้งาน และมีประสิทธิภาพในการเทรดมากขึ้น นะครับก็ลองเอาไปใช้กันดูครับ ใต้คำอธิบายนี้จะมีโค้ดส่วนลดอยู่ 15% หากเพื่อนๆท่านใดสนใจสั่งซื้อสามารถ Copy โค้ดส่วนลดที่ผมทิ้งไว้ใต้คำอธิบายนี้ แล้วสั่งซื้อก็จะได้ส่วนลด 15% ครับ สำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ